ปฏิจจสมุปบาทแห่งอารัมมณลาภนานัตตะ การได้อารมณ์หก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยธาตุนานัตตะธาตุนานาชนิดจึงมีการเกิดขึ้นแห่งสัญญานานัตตะสัญญานานาชนิด เพราะอาศัยสัญญานานัตตะจึงมีความเกิดขึ้นแห่งสังกัปปะนานัตตะความตริตรึกนานาชนิด เพราะอาศัยสังกัปปะนานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งผัสสะนานัตตะ ผัสสะนานาชนิด เพราะอาศัยผัสสะนานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งเวทนานานัตตะ เวทนานานาชนิด เพราะอาศัยเวทนานานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งฉันทะนานัตตะ ความพอใจนานาชนิด เพราะอาศัยฉันทะนานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งปริลาหะนานัตตะความเร่าร้อนนานาชนิด เพราะอาศัยปริลาหะนานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งปริเยสนานานัตตะ การแสวงหานานาชนิด เพราะอาศัยปริเยสนานานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งลาภนานัตตะ การได้รับนานาชนิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธาตุนานัตตะเป็นอย่างไรเล่า ธาตุนานัตตะคือรูปธาตุสัทธธาตุคันธธาตุรสธาตุโพธพธาตุธรรมธาตุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าธาตุนานัตตะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยธาตุนานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งสัญญานานัตตะ เพราะอาศัยสัญญานานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งสังกัปปะนานัตตะ ละถึงเพราะอาศัยปริลาหะนานัตตะ จึงมีการเกิดขึ้นแห่งปริเยสนานานัตตะ เพราะอาศัยปริเยสนานานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งลาภนานัตตะเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยรูปธาตุจึงมีการเกิดขึ้นแห่งรูปสัญญาสัญญาในรูป เพราะอาศัยรูปสัญญาจึงมีการเกิดขึ้นแห่งรูปสังกัปปะความตริตรึกในรูปเพราะอาศัยรูปสังกัปปะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งรูปสัมผัสสะ การสัมผัสซึ่งรูป เพราะอาศัยรูปสัมผัสสะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งรูปสัมผัสสชาเวทนาเวทนาที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสซึ่งรูป เพราะอาศัยรูปสัมผัสสชาเวทนาจึงมีการเกิดขึ้นแห่งรูปฉันทะความพอใจในรูป เพราะอาศัยรูปฉันทะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งรูปปริลาหะความเร่าร้อนเพราะรูป เพราะอาศัยรูปปริลาหะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งรูปปริเยสนาการแสวงหาซึ่งรูป เพราะอาศัยรูปปริเยสนาจึงมีการเกิดขึ้นแห่งรูปลาภะการได้รับซึ่งรูป หมวดเกี่ยวกับธาตุอื่นๆอีกห้าธาตุคือสัทธธาตุคันธธาตุรสธาตุโผฏฐัพพธาตุและธรรมธาตุก็มีการจำแนกโดยนัยยะอย่างเดียวกันกับหมวดรูปธาตุดังที่กล่าวแล้วข้างบนนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลที่เรากล่าวว่าเพราะอาศัยธาตุนานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งสัญญานานัตตะ เพราะอาศัยสัญญานานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งสังกัปปะนานัตตะ ละถึง เพราะอาศัยปริลาหะนานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งปริเยสนานานัตตะ เพราะอาศัยปริเยสนานานัตตะจึงมีการเกิดขึ้นแห่งลาภนานัตตะ ยังมีสูตรอีกสูตรหนึ่งซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกันกับสูตรข้างบนนี้ทุกประการ ต่างแต่ตรัสไว้โดยย่อคือเว้นผัสสะนานัตตะและเวทนานานัตตะ แล้วเว้นลาภนานัตตะซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายเสียคงตรัสเพียงแค่ปริเยสนานานัตตะเท่านั้น